ความทุกข์ที่ลูกสาวฉันได้รับ วันนี้ฉันจะคืนให้เธอเป็นร้อยเท่าพันเท่า
แกไม่กล้าทำร้ายฉันหรอก
จริงเหรอ หาเรื่องใส่ตัวแล้ว
นางบ้าเอ๋ยปล่อยฉันนะปล่อย
มีพิษที่ดาบ
ใช่แล้ว ดาบมีพิษจริงๆเดิมทีดาบนี้เตรียมไว้ให้ฉินซินหรานไม่ได้ใช้กับเธอกลับมาใช้กับแกแทน
ก่อนหน้านี้ให้หนีก็ไม่หนี
ตอนนี้เสียใจหรือยังฮ่าฮ่า
แก ฉันจะฆ่าแก
ฮ่าฮ่าอย่าเสียแรงเปล่าเลยโดนพิษจากดาบเล่มนี้เข้าไป มีสิบชีวิตก็ก็ช่วยอะไรไม่ได้ฮ่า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 
ยังคิดจะทำให้ฉันตายทั้งเป็นอีกเหรอ ตอนนี้ ถึงตาแกแล้วสินะ
พวกแกก็มีปัญญาใช้แค่วิธีสกปรกแบบนี้เท่านั้น
คุณเจ้าอย่าเสียเวลากับมันเลยฆ่ามันเลยคุณเจ้าอย่าไว้ชีวิตมันเลย
เมื่อกี้มันทำกับท่านยังไงเราก็ทำกับมันแบบนั้นแหละ
ผมขอเสนอว่าทรมานมันให้สาแก่ใจก่อนรอให้คุณชายเฉินมาถึงค่อยส่งให้คุณชายจัดการต่อ
น่าเสียดายเมื่อวานไม่ได้ชนลูกสาวแกให้ตายไม่งั้นตอนนี้ สองแม่ลูกคงได้ไปอยู่ด้วยกันในนรกแล้ว
ฮ่าฮ่าแกมันปากดีนี่ปากดีต่อไปสิเป็นอะไรไปไม่กล้าแล้วเหรอ ไม่กล้า
รอให้แกตายก่อนลูกสาวแกฉันอยากทำอะไรกับมันก็ได้ฮ่าฮ่า
พวกแกต้องตาย
แกมันเป็นใครกัน กล้าดียังไงมาโพบตระกูลเจ้า
หยุดนะ
คารวะคุณชายเฉิน คุณชายเฉินคุณชายเฉินในที่สุดท่านก็มาผู้หญิงคนนี้เกือบจะทำให้ตระกูลเจ้าปั่นป่วนไปหมดแล้ว
ใช่แล้วครับคุณชายเฉินเธอยังกล้าไม่เห็นท่านอยู่ในสายตาท่านต้องจัดการเธอให้ดี
พวกแกทำได้ดีมาก
คุณชายเฉินไม่ต้องชมหรอกผู้หญิงคนนี้บุกรุกเข้ามาในตระกูลเจ้าแถมยังทำร้ายคนในครอบครัวฉันไม่เพียงเท่านั้น เธอยังไม่เคารพท่านต่อหน้าสาธารณชนเมื่อกี้ฉันได้สั่งสอนเธอไปแล้ว ต่อไปมอบให้คุณชายจัดการตามสบายเลยครับ
เจ้าเซียงกัว แกกล้าดียังไง
เชียวท่านเฉิน ท่านกำลัง
เกิดอะไรขึ้น ทำไมท่านเฉินถึงลงมือกับท่านเจ้าโดยไม่ทันตั้งตัว
ท่านเฉินเมื่อกี้ก็ผู้หญิงคนนี้แหละหล่อน
แก
พวกแกกล้าลงมือกับท่านในติงเกตพวกแกอยากตายหรือไง
เฉินเหวินชางมาได้จังหวะเลยนี่
ใต้เท้าเฉินเหวินชาง คารวะท่านในติงเกต คารวะท่านในติงเกต
คารวะท่านในติงเกต
ใต้เท้าเฉินเหวินชาง
คารวะท่านในติงเกต
ท่านเฉินลอน นี่มัน หมายความว่ายังไง ในติงเกน
หรือว่าเธอจะเป็นสุดยอดสายลับหน่วยมังกรในตำนาน
ในติงเกน
เธอไม่ได้ถอนตัวไปเมื่อสิบหกปีก่อนแล้วเหรอ
ที่แท้เธอ ในติงเกณฑ์ เฮ้เฮ้ท่านเฉินผมผิดไปแล้ว ผมไม่รู้นี่นาไม่รู้ก็ไม่ผิดผม ผมไม่ควรมันเป็นความผิดของผมเองผมยินดีผมจะใช้ทุกอย่างของตระกูลเจ้าชดเชยท่านเฉินเฉิน
ให้โอกาสผมเถอะคนที่ควรขอร้องไม่ใช่ผมพล่ามอะไร รีบเอาตัวยาถอนพิษมา
เร็วเร็วเร็วเร็
วย ออย่าถอนพิษ
เฉินเหวินชางท่านเป็นถึงผู้ว่าการเมืองเจียงข้าถามหน่อยตระกูลเจ้าเจ้าเซียงกัวทำเรื่องเลวร้าย ยุยงลูกชายทำชั่วทุกอย่างคนเลวแบบนี้ควรได้รับโทษอะไร
ท่านในติงเกตท่านวางใจเถอะเขาต้องได้รับการลงโทษที่ควรจะได้รับยายาท่านเฉินเฉินให้โอกาสผมเถอะ
ผมผิดไปแล้ว
มานี่ เอาตัวเจ้าเซียงกัวไปรอการตัดสิน
ปล่อยผมนะ
ท่านในติงเกณฑ์ผมผิดไปแล้วผมเสียใจแล้ว ผมจะกลับตัวกลับใจให้โอกาสผมเถอะให้
เจ้าเซียงกัวหลายปีมานี้ตระกูลเจ้าของแกในเมืองเจียทำชั่วทุกอย่างทำเรื่องเลวทรามแกคิดว่าข้าไม่รู้หรือไง
เฉินเหวินชางวันนี้ทุกคนที่อยู่ในที่นี้ตราบใดที่ยังสมคบคิดกับตระกูลเจ้าอย่าปล่อยไปแม้แต่คนเดียว
ครับมานี่เอาตัวพวกมันทั้งหมดพาตัวไปให้หมด
แก เฉินเหวินชางพวกแกถ้าวันนี้กล้าจับข้าจริงๆคือพวกแกไม่มีวันมีจุดจบที่ดี
แกขู่ข้าหรือ
ข้าไม่ได้ขู่แกข้าแค่เตือนแกถ้าวันนี้ข้าเป็นอะไรไปจริงๆคนข้างหลังข้าจะไม่ปล่อยพวกแกไว้แน่
โอ้ ที่แท้ข้างหลังแกมีคนหนุนหลัง
คือ
ดีพูดมาให้ฟังหน่อยดูสิว่า จะทำให้ข้ากลัวได้ไหม
ได้
จริงๆแล้วข้า
เขาก็เป็นคนของกลุ่มมังกรเหมือนกันเบื้องหลังของฉันคืออำนาจทั้งหมดของกลุ่มมังกร
สิ่งที่ฉันทำคือจัดการคนของกลุ่มมังกรมานี่หน่อยจับตัวเจ้าเซียงกัวไปขัง ตระกูลเจ้าจะถูกลบชื่อออกจากเมืองเจียงเฉิง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ใช่ เฉินเหวินชางพวกแกตายแน่
ท่านในติงเกตเจ้าเซียงกัวเป็นแค่สมาชิกชายขอบของกลุ่มมังกรถึงได้อวดดีขนาดนี้เห็นได้ชัดว่ากลุ่มมังกรเน่าเฟะไปแล้วพวกเราควรจะ
ไม่ใช่พวกเราแต่เป็นคุณตอนนี้คุณคือผู้ตรวจการแห่งเจียงเฉิงได้รับการเคารพจากผู้คนมากมายยิ่งกว่านั้นก่อนหน้านี้คุณก็เป็นสมาชิกของกลุ่มมังกรรู้จักกลุ่มมังกรเป็นอย่างทำไมคุณถึงจัดการพวกเขาไม่ได้ล่ะ
โทษอย่างเทียนไอ้หนูน้อยจอมเจ้าเล่ห์นั่นมันฉลาดเกินไปเขา
พอได้แล้วพวกคุณไปได้แล้วตอนนี้ฉันแค่อยากอยู่กับลูกสาว
ท่านฉู่ข่าวของตระกูลเจ้าถูกเฉินเหวินชางปิดกั้นหมดแล้วตอนนี้สืบมาว่าในงานเลี้ยงมีผู้หญิงลึกลับคนหนึ่งปรากฏตัวเฉินเหวินชางทำทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนนี้ถึงกับกำจัดเจ้าเซียงกัวและพรรคพวกของเขา
ผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นใครกัน
อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจครับรู้แค่ว่าเธอมีลูกสาวคนหนึ่ง
ลูกสาวถ้าอย่างนั้นก็ง่ายเลย ไปจัดการเรื่องนี้หน่อย
ครับกระผมเข้าใจแล้ว
เฮ้อเฮ้อ
ซินหรานหลังจากที่ลูกหายตัวไปแม่แทบจะบ้าตาย
ถ้าอย่างนั้น ครั้งหน้าถ้าหนูเจออันตรายอีกหนูจะหาทางเอาตัวรอดให้ได้
ตุ๊ตู่ตู่ยังมีครั้งหน้าอีกเหรอห้ามพูดจาเหลวไหล เที่ยงนี้อยากกินอะไร
แม่ช่วงนี้หนูกินอาหารจืดๆมาตลอดเลยหนูอยากกินขนมโจไส้ถั่วแดง
ยายแมวน้อยจอมตะกละได้เลย เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้เดี๋ยวนี้เลย
ค่ะ พวกแก พวกแกจะทำอะไร
ยายแมวน้อยจอมตะกละขนมถั่วแดงของลูก ซินหราน
ท่านในติงเกตสืบมาแล้วครับโจรสองคนที่จับตัวซินหรานไปเป็นชาวต่างชาติจ้า
ฉันไม่อยากฟังเรื่องพวกนี้ฉันแค่อยากรู้ว่าซินหรานอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราสงสัยว่าเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการจับตัวเจ้าเซียงกัวผมได้สั่งให้คนไปสอบสวนแล้วเชื่อว่าอีกไม่นานคงได้ผลลัพธ์
เร็วแค่ไหนที่ว่าเร็ว
ท่านในติงเกตชาวต่างชาติมีสิทธิ์ได้รับการยกเว้นถ้าเราลงมือโดยพลการมันจะทำให้งูตื่น
หรือว่าเราทำได้แค่รอไปวันๆอย่างนั้นเหรอ
มานี่ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไปเลย
ไม่นะ
อยู่นิ่งๆหน่อยสิ
ฉันขอร้องละฉันขอร้องละปล่อยฉันไปเถอะ
มา เข้ามาสิเข้ามาสิ
เยี่ยมไปเลยพวกเขาลืมไปได้ยังไงว่าจะเอาโทรศัพท์ฉันไปด้วย ไม่มีสัญญาณทำยังไงดีล่ะ แม่คะรับโทรศัพท์หน่อยเร็วขอร้องล่ะ
ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดูหน่อยสิ กินเร็วอย่าให้หิว
อยู่นิ่งๆหน่อยสิ
คือซินหราน ซินหรานซินหรานลูกอยู่ที่ไหน
แม่ แม่พวกเขาขังหนูไว้ในห้องมืดมืดห้องหนึ่งหนูออกไปไม่ได้เลยหนูกลัว
ซินหรานซินหรานอย่าตื่นตระหนก แม่จะถามอะไรลูกหน่อยนะ
แม่เขาพวกเขายังบอกอีกว่าพวกเขาบอกว่าอีกครึ่งชั่วโมงจะพาหนูไปแม่รีบมาช่วยหนูด้วย
พวกเขาพวกเขาเป็นใครพวกเขามีกี่คนอ่ะลูกรู้ไหมว่าตอนนี้ลูกอยู่ที่ไหน
หนูไม่รู้พวกเขามีสองคนสองคน
ระหว่างทางที่พวกเขาจับตัวลูกมาลูกเห็นอะไรบ้างไหมสิ่งก่อสร้างที่โดดเด่นหรือว่า
ผ่านที่ไหนมาบ้าง
และได้ยินเสียงอะไรบ้างบอกแม่มาให้หมดที่ลูกรู้นะ
หนูรู้แค่ว่าหลังจากขึ้นรถไป ประมาณว่าประมาณสิบนาทีหนูก็ขึ้นสะพานสะพานแล้วก็ก็พาหนูมาที่ชานเมืองหนูก็ไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหนแม่แม่คะรีบมาช่วยหนูด้วย แม่แม่คะพวกเขากำลังมาแม่
ซินหรานลูกมีเวลาแค่ห้าวินาทีรอให้พวกเขาเข้ามาสังเกตลักษณะของพวกเขาไว้แล้วตะโกนออกมาดังๆ
ไป ออกไปให้พ้น
พระจันทร์พวกเขามีรอยสักรูปพระจันทร์ อา
ซินหราน
พาออกไปมานี่
แม่
อยู่เฉยๆ
แม่ แม่
ฉันไม่สนว่าเธอเป็นใครไม่ว่าแกจะจับลูกสาวฉันไปทำไมแค่ตอนนี้แกปล่อยเธอไปเรื่องนี้จะจบลงแค่นี้ไม่งั้นไม่ว่าแกจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนฉันจะตามหาแกจนเจอและทำให้แกต้องชดใช้
ได้เลย ฉันรอแกอยู่
สืบ สืบเดี๋ยวนี้
มีแค่สะพานนี้ห่างจากโรงพยาบาลสิบนาทีและถ้าข้ามสะพานนี้ไปจะเป็นทางไปชานเมืองแถวนี้เขตโรงงานค่อนข้างใหญ่อาจจะต้องใช้เวลาในการสืบสวน เราสามารถเน้นตรวจสอบโรงงานร้างพวกนี้แต่ถึงอย่างนั้นถึงอย่างนั้นปริมาณงานก็ยังเยอะมาก
พวกเธอฟังนะ
ได้เลย
ฉันรอแกอยู่
นี่ เสียงระฆังนี้คือ เป็นเสียงระฆังโบสถ์แสดงว่าที่ที่ซินหรานถูกจับตัวไปมีโบสถ์อยู่และอยู่ในบริเวณใกล้เคียง คือโบสถ์แห่งนี้
ดีไปที่นี่แหละ
แต่ระยะทางนี้ซินหรานบอกว่าอีกครึ่งชั่วโมงจะถูกย้ายไปแล้วพวกเราระยะทางนี้เราเหลือเวลาแค่ยี่สิบนาทีแต่อาจจะต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง
ไม่ใช่พวกเรา คือฉันคนเดียว
อะไรนะท่านในติงเกนจะไปคนเดียว
ใช่ฉันจะไปคนเดียวบางทีอาจจะยังทันคนเยอะไปก็เสียเวลาเปล่าเธอช่วยฉันเคลียร์ทางนี้รีบเปิดทางอย่าว่าแต่ชั่วโมงเดียวเลยแม้แต่สิบนาทีวันนี้ฉันก็ต้องไปให้ถึง
ท่านในติงเกตหรือไม่ก็พวกเรา
ทำตามที่ฉันบอก ฉันจะไปหาคน พวกเธอไปสืบพวกมัน
อยู่เฉยๆ เข้าไป เฮฮ่าฮ่า ขอบคุณครับพี่เซิน เออ
พี่เซินผู้หญิงบ้าที่โทรมานั่น จะไม่ตามมาจริงๆใช่ไหมที่นี่ไม่ใช่ว่าใครๆก็หาเจอถึงเธอจะหาเจอแล้วยังไงล่ะรอให้เธอมาถึงลูกสาวเธอก็คงจะไปแล้ว
ถึงตอนนั้น
ก็เสร็จพวกแกสองคนน่ะสิฮ่าฮ่าฮ่า
แย่แล้วเหลืออีกแค่ห้านาที
หมดเวลาแล้วดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้เจอแม่แล้วล่ะ
รอฉันก่อนแม่กำลังไป
แม่ แม่อยู่ไหนคะ แม่หนูอยากกินขนมโจไส้ถั่วแดง
ยายตัวเล็กจอมตะกละได้เลยแม่จะไปซื้อให้เดี๋ยวนี้ลูกไม่ต้องห่วงพวกเขาจะไม่กล้าแกล้งลูกอีกแล้วไปเรียนได้แล้ว
แม่ ชาติหน้า หนูขอเกิดเป็นลูกแม่อีกนะคะ
แกเป็นใครวะ
ใครรู้ไหมว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหนฉันจะไว้ชีวิตใครบางคน
พวกเราไม่รู้ไม่รู้จริงๆนะ
พูดมา
เธอถูกเฮียเซินพาตัวไปแล้วแต่พวกเราไม่รู้จริงๆว่าเธออยู่ที่ไหนช่วงไม่กี่ปีมานี้เฮียเซินสั่งให้พวกเราทำเรื่องเขาเป็นคนติดต่อพวกเรามาเองพวกเราไม่รู้ จะทำอะไร
ถ้าครั้งหน้าฉันเจออันตรายอีก ฉันจะหาวิธีทิ้งร่องรอยอะไรบางอย่างไว้
เลขที่สามสิบสองถนนผิงหยวน ลูกสาวที่ฉลาดของฉัน ลูกสาวที่ฉลาดของฉัน
เฮียเซิร์
ขับรถไปที่ประจำระวังตัวหน่อยก็ดี
เฮ้ยทำอะไรน่ะ
ฉันมาหาเฮียเซินพวกนาย
ที่นี่ไม่มีเฮียเซินอะไรทั้งนั้นไม่มีเฮียเซิน
ดูเหมือนว่าตัวตนของเฮียเซินคนนี้คงต้องใช้ชื่อปลอม เจ้าเซียงกัวให้ฉันมาคุยเรื่องธุรกิจกับพวกนาย นายแน่ใจนะว่าจะไม่ให้ฉันเข้าไป
เจ้าเซียงกัว
แค่พวกนายทำงานให้ดีฉันจะพาพวกนายรวยแจกสาวสวยให้คนละคน
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเจ้าเซียงกัวแนะนำมาจะมาคุยเรื่องธุรกิจกับเฮียเซิน
เฮียเซินไม่อยู่ มีอะไรคุยกับผมก็ได้
ในมือฉันเนี่ย มาจากที่นั่นทั้งหมดปลอดภัยและเชื่อถือได้แน่นอน เรียกเฮียเซินออกมา มาคุยกัน
ผมไม่เข้าใจคุณพูดอะไร
ได้ พวกนายไม่เชื่อใจฉันสินะ เอางี้ไหม อีกครึ่งชั่วโมง ฉันจะเอาของมาให้ นายเรียกเฮียเซินออกมา ให้เฮียเซินพวกนาย เป็นไง
ได้สิฉันรอ
โอเคฉันรอ
ว่าอะไรนะ ว่าอะไรนะ
พูดจาไร้สาระน่า
รีบไป
จำฉันไม่ได้เหรอ เราคุยโทรศัพท์กันแล้วนะ ฉันบอกไปแล้ว ฉันจะหาเธอให้เจอ ลืมไปแล้วเหรอ
ฆ่ามัน อ่ะ
สามสิบสองถนนผิงหยวน มาสิ
ส่งคนพวกนี้ไปโรงพยาบาลห้ามปล่อยไปแม้แต่คนเดียว จับตาดูคนนี้ไว้ให้ดี รอฉันกลับฉันจะสอบปากคำด้วยตัวเอง ท่านในติงเกตลูกน้องได้ทำการสืบสวนแล้ว หัวหน้าของที่นี่คือคนที่ชื่อเซินเกอร์ แต่เบื้องหลังเขายังมีบุคคลสำคัญอีกคน คนนี้ชื่อฉูเจียงหัว เขาคือสมาชิกหลักภายในของกลุ่มหลง
ถ้าพูดแบบนี้ พวกเขาจับตัวซินหรานไป จริงๆแล้วเพื่อแก้แค้นฉัน
ใช่แล้วจากการสืบสวนของลูกน้อง ชูเจียงหัวคนนี้ถึงแม้จะเข้าร่วมกลุ่มหลงได้ไม่นาน แต่ก็ได้รับความไว้วางใจจากหยางเทียนอย่างมาก คอยจัดการเรื่องต่างๆ กลุ่มหลงถูกคนพวกนี้ทำให้เสื่อมเสีย
ไม่คิดเลยว่าฉันเพิ่งออกจากกลุ่มหลงมาสิบห้าปี กลุ่มหลงก็มีเยอะขนาดนี้
ท่านในติงเกณฑ์ที่ลูกน้องขอให้ท่านกลับกลุ่มหลงก็เพราะหวังว่าท่านจะช่วยกอบกู้กลุ่มหลง
สิ่งสำคัญตอนนี้คือต้องหาซินหรานให้เจอ
ท่านในติงเกตลูกน้องได้ทำการสืบสวนแล้วกลุ่มของฉูเจียงหัวตั้งฐานอยู่ในอาคารจีเซิงแต่
แต่อะไร พูดมา แต่อะไร พูดมา
กลุ่มของฉูเจียงหัวอยู่ในมีอำนาจในการอภัยโทษเราไม่สามารถจับพวกเขาผ่านช่องทางปกติได้การรักษาความปลอดภัยภายในอาคารจีเซิงเข้มงวดฉันไม่สามารถส่งคนเข้าไปได้
ถ้าพูดแบบนี้พวกเราก็หมดหนทาง ก็ได้ งั้นฉันจะบุกเข้าไปเอง
ท่านในติงเกนอย่าใจร้อน ลูกน้องคิดหาวิธีแล้ว ภายในอาคารจีเฉิงมีสถานที่ประมูลสถานที่ประมูลนี้ถูกควบคุมโดยฉูเจียงหัวพวกเขาจัดงานประมูลอย่างเปิดเผยแต่เบื้องหลังใช้ชื่องานประมูลทำธุรกิจผิดกฎหมายและหยางเทียนคือสถานที่ประมูลนี้ร่มเงาที่ใหญ่ที่สุดเบื้องหลัง
พูดประเด็นสำคัญ
ฉูเจียงหัวมักจะจ้างนางแบบในราคาสูงเพื่อสร้างกระแสให้กับงานประมูลฉันคิดว่าซินรานอาจจะถูกพวกเขาใช้วิธีนี้พาเข้าไป
แล้วจะทำยังไงถึงจะเข้างานประมูลได้
จากการสืบสวนของลูกน้องพบว่าคืนนี้ ยี่สิบนาฬิกาภายในตึกจีเซิงมีงานประมูลผมหาเท่าแก่คนหนึ่งเจอก่อนหน้านี้เขาเคยไปงานประมูลสองครั้งบางทีเขาอาจจะพาคุณเข้าไปได้ เท่าแก่หวังคงไม่ต้องให้ผมสอนแล้วมั้ง
ท่านในติงเกนจะให้ผมทำอะไรผมก็จะทำตามนั้น ท่านจะให้ผมทำอะไรผมก็จะทำตามนั้น
ฟังจากเฉินเหวินชางบอกว่าคุณเคยไปงานประมูลงั้นเล่าสถานการณ์ในงานประมูลให้ฟังหน่อย
ผมเคยไปสองครั้งก่อนไปต้องจ่ายค่ามัดจำก่อนที่นั่นขั้นตอนการประมูลเป็นไปตามระเบียบแต่ว่าทุกครั้งที่พวกเขาของที่เอามาประมูลมันแปลกๆนอกจากพวกของเก่าแล้วก็ยังมีเช่นพวกเสื้อผ้าที่ดาราใส่แล้วก็ พวกของที่ใช้แล้วเช่นลิปสติก
นอกจากของพวกนี้แล้วไม่มีอะไรอีกแล้ว
ไม่มีมีไม่มี อย่างน้อยผมก็ไม่เคยเห็นสิ่งอื่นใดอีก
ดีเลย คืนนี้คุณพาผมเข้าไปด้วย
ลูกน้องฉูเจียงหัวเข้าพบท่านหลงจุน
ที่เรียกมาคือจะแจ้งให้ทราบเรื่องหนึ่ง
ท่านหลงจุนว่ามาเลย
งานประมูลวันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วหลังจากคืนนี้การซื้อขายแบบนี้จะทำอีกไม่ได้แล้ว
ท่านหลงจุนคือว่า
ช่วงหลายปีมานี้พวกเราดราก้อนกรุ๊ปก็หาเงินมาได้เยอะพอสมควรแล้วดังนั้นผมคิดว่าจะตัดทิ้งธุรกิจบางอย่างผ่านการควบรวมกิจการเพื่อก่อตั้งดราก้อนกรุ๊ปคอร์ป มีแต่แบบนี้พวกเราถึงจะพลิกฟื้นได้โดยสมบูรณ์ถึงจะตัวตนของพวกเรา
พูดแบบนี้ งั้นผมก็เป็นผู้ถือหุ้นก่อตั้งดราก้อนกรุ๊ปคอร์ปน่ะสิ
แน่นอนอยู่แล้ว ทำให้งานประมูลวันนี้ออกมาดีอย่าให้เกิดเรื่องผิดพลาด
ลูกน้องเข้าใจแล้ว ฮัลโหลพาคนเข้ามาให้หมด
นายครับคนมาถึงแล้วเข้ามา
อือไม่เลวนี่ดูท่าคืนนี้คงจะปิดฉากได้อย่างสวยงาม
นายครับงานประมูลจะเริ่มแล้วท่านมีอะไรจะสั่งอีกไหมครับ
เด็กคนนี้น่าสนใจดีนี่ มานี่มาข้างหน้า
เรียกแล้วไม่ได้ยินหรือไง
เฮ้ กับผู้หญิงก็ไม่รู้จักอ่อนโยนหน่อย หลีกไป อย่ากลัวเลย น้องสาวชื่ออะไรจ๊ะ
เธอชื่อฉินซินหราน
ฉินซินหรานฟังดูคุ้นๆจังเลย คุณรู้จักผู้หญิงที่ชื่อชินม่านไหม
เธอคือแม่ของฉัน
อะไรนะ คุณเป็นลูกสาวของชินม่านเหรอ คุณเป็นลูกสาวของชินม่านนี่เอง
ได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะนะ
ที่แท้คุณก็เป็นลูกสาวชินม่าน คุณรู้ไหมว่าแม่ของคุณทำให้ฉันฉันสูญเสียต้นเงินไปต้นหนึ่งที่ฉันจับตัวคุณมาก็เพื่อแก้แค้นแม่ของคุณคุณยังมีหน้ามาให้ฉันปล่อยคุณอีกเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ย สบายใจได้สบายใจได้พวกเราก็ไม่ใช่คนเลวอะไรจะไม่ทำอะไรคุณหรอกบางทีพอพ้นคืนนี้ไปแล้วคุณอาจจะได้ใช้ชีวิตที่ร่ำรวยมหาศาลก็ได้นะฮ่าฮ่า แต่สำหรับแม่ของคุณก็อย่าไปคิดถึงเลยถือซะว่าไม่มีแม่คนนี้แล้วกัน
พวกคุณมีอะไรก็มาลงที่ฉันอย่าทำร้ายแม่ของฉันเลยปล่อยแม่ฉันไปเถอะได้โปรด
คืนนี้เป็นงานประมูลครั้งสุดท้ายของเราให้ส่งคนมาเพิ่มหน่อยเฝ้าระวังทางเข้าออกของตึกให้ดีอย่าให้คนไม่เกี่ยวข้องเข้ามาโดยเฉพาะในห้องประมูลห้ามเกิดเรื่องวุ่นวายเด็ดขาด
คุณชูสบายใจได้ลูกน้องจัดการเรียบร้อยแล้ว
ดีมากพาพวกเธอลงไปได้
ไปไป เขาเป็นบอดี้การ์ดของฉันมีปัญหาอะไรเหรอ
การประมูลจะเริ่มเมื่อไหร่ แล้วจะจบเมื่อไหร่
น่าจะเริ่มเร็วๆนี้แล้ว เมื่อเริ่มแล้วจะออกจากห้องไปกลางคันไม่ได้ กระบวนการทั้งหมดคาดว่าจะใช้เวลาสองชั่วโมง
อะไรนะ สองชั่วโมง แค่พวกคุณไม่กี่คนประมูลต้องใช้เวลานานขนาดนั้นเลยเหรอ
พวกเราเป็นแค่ห้องส่วนตัวห้องหนึ่งเท่านั้น ทั้งตึกมีห้องส่วนตัวแบบนี้หลายสิบห้อง แต่ละห้องก็มีคนเต็มหมด ต้องมีคนเท่าไหร่กันนะ การประมูลของพวกเขามองไม่เห็นของจริง กระบวนการทั้งหมด ทำได้แค่ดูผ่านโปรเจคเตอร์
ไม่มีแม้แต่ผู้ประมูลเลยเหรอ
ผู้ประมูลอยู่เบื้องหลัง พวกเขาดูผ่านกล้องวงจรปิดเพื่อดูพวกเราประมูล และสื่อสารผ่านลำโพงในห้องเพื่อแจ้งข่าวการประมูล ท่านไนติงเกลหรือว่าท่านไปทำธุระก่อนดีไหม เดี๋ยวพอการประมูลเริ่มแล้วก็จะออกไปไม่ได้แล้วนะ
ทำไม อยากจะเล่นอะไรกับพวกเรา เล่นตุกติกไม่ได้หรอก
โอ้ยผมกล้าที่ไหนกัน จะเล่นตุกติกอะไรได้ ผมนี่เป็นห่วงว่าจะกลัวว่าท่านจะเสียงานเสียการ
เข้ามาแล้วทั้งที ไม่รีบหรอก
สวัสดีครับท่านเจ้าของทุกท่าน
ตอนนี้ทุกท่าน
กำลังเห็นสิ่งที่เรา
จะประมูลเป็นชิ้นแรก
รายละเอียดเกี่ยวกับของที่จะประมูลชิ้นนี้
ทุกท่านสามารถหยิบ
คู่มือบนโต๊ะขึ้นมาดูได้ ถ้าหากท่านสนใจ อีกสองนาทีจะเริ่มยกป้ายประมูล
ของที่จะประมูลที่เขียนไว้ดูปกติหมดเลยนี่ ไม่เหมือนที่คุณพูดเลย
โอ้โหมันโชว์คนดูชัดๆ แน่นอนมันปกติอยู่แล้ว ส่วนอะไรที่ไม่ปกติ ปกติจะเอาออกมา เป็นอย่างสุดท้ายเลย รอดูไปก่อนแล้วกัน เบอร์หนึ่งร้อยห้าราคาสองล้าน
มีใครจะสู้ราคาอีกไหมครับ เบอร์หนึ่งร้อยสิบหกราคา สองจุดห้า ล้านเชิญต่อครับ
คุณจะเอายังไงกันแน่
เฮ้ไม่มีอะไรหรอกนะแค่ประมูลเล่นๆนะยังไงก็มีคนมาประมูลอยู่
เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าราคาสี่ล้าน สี่ล้านบาทครั้งที่หนึ่ง สี่ล้านบาทครั้งที่สองมีใครจะสู้ราคาอีกไหมครับ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ของที่จะประมูลต่อจากนี้ไป นายจะต้องรีบประมูลให้ฉันให้ได้ ไม่ว่าคนอื่นจะสู้ราคาเท่าไหร่ ฉันไม่อยากเสียเวลา
มะมันจะเป็นไปได้ยังไง ฉันจะเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ
ฉันบอกว่ายังไง นายก็ทำตามนั้น อย่าบังคับให้ฉันต้องลงมือนะ
นายท่านเฉิน ท่านนกในติงเกลได้เข้าไปในตึกจีเซิ่งแล้ว ตอนนี้สถานการณ์ยังไม่ค่อยชัดเจน นายคิดว่าเฒ่าแก่วังคนนั้นไว้ใจได้ไหม พูดตามตรงนะ ไอ้แก่คนนั้นมันเจ้าเล่ห์ ถ้าพูดแบบนั้นท่านนกในติงเกนคงจะตกอยู่ในอันตราย ดูเหมือนว่าเราต้องหาทาง นายท่านเฉินยังมีทางออก คงต้องลองดูแล้วล่ะ
ท่านหลงจุดมีโทรศัพท์ครับ
ท่านคงต้องรับสายหน่อย
อ๋อโทรศัพท์อะไรไม่ได้โทรหาผมแต่โทรหาท่าน
เฉินเหวินชางโทรมา
บอกว่าอยากคุยกับท่าน
เฉินเหวินชาง
ใช่ครับ
ผมเริ่มได้รับโทรศัพท์จากเขา
ก็รู้สึกแปลกใจมาก
หยางเทียน แกกล้าดียังไง